รายงานผล All England นะครับ รายการ 1,000 ขึ้นชื่อว่ากีฬาอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้นะครับในรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับ วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับ แพ้ให้กับโจนาธานคริสตี้จากอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ เซต เกมแรกนะครับ คือค่อนข้างจะสูสีเราแพ้ 19-21 แล้วเสียดายเกมแรกจริงๆ วิวปิดไม่ได้วิวพลิกไปพลิกมาแล้วท้ายที่สุดเขาเป็นเขาชนะ 21-19 นะครับ ส่วนเกมที่ 2 เราชนะนะครับเป็น 21-18 นะครับ ส่วนเกมที่ 3 เหมือนวิวจะหมดเนาะเนื่องจากแบบเล่น 3 เกมมาเยอะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยเงี้ยครับก็ ทำให้วิวแพ้ไปนะครับ การแข่งขันในรายการ All England ของวิวแล้วก็ทัวร์ยุโรปของวิวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับทำให้นะครับคะแนนโอลิมปิกของวิวนะครับจะไม่ขยับนะครับผมจะไม่ขยับขึ้นไป ก็จะอยู่ที่ 77,948 คะแนนนะครับ เพราะว่าหยุดการแข่งขันละ และคะแนนโอลิมปิกก็จะไม่หล่นแล้วก็ นะครับผู้ชนะวิวนะครับโจนาธานคริสตี้นะครับก็จะพรวดขึ้นมาจากอันดับ 9 ไปเป็นอันดับ 7 แทน แอนโทนีกินติ้งนะครับ ซึ่งเอาชนะคู่แข่ง จากญี่ปุ่นไปนะครับแอนโทนีกินติ้งก็คะแนนเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วทำให้คะแนนเขา เพิ่มมาเยอะครับ ก็เป็น 75,551 นะครับ จะโดน เพื่อนร่วมชาติอย่างโจนาธานคริสตี้แซงขึ้นไป 76,131 นะครับ ในกรณีที่ทั้งสองคนหยุดเพียงแค่รอบ 8 คน รอบ 8 คนสุดท้ายใช่ครับ ถ้าหยุดที่ 8 คนสุดท้ายทั้งสองคนก็จะ คะแนน โอลิมปิกโจนาธานก็จะขยับขึ้นไปแทนแอนโทนีกินติ้งนะครับ ส่วน ไอ้กินติ้งก็จะลงมาที่ 8 แทน แล้วก็ที่ 9 ก็จะเป็น พาน้อยจากประเทศ อินเดียนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับ โจนาธานกินติ้งนะครับจะเจอกับฉียูฉีซึ่งเป็นรองแชมป์เก่านะครับผม และคนที่กำลังฟอร์มร้อนแรงมากที่สุดตอนนี้ก็คงหนีไปพ้นฉียูฉีนะครับ ก็ เรียกได้ว่าไม่เคยรู้สึกว่าอยากเชียร์ฉียูฉีได้ขนาดนี้มาก่อนเนาะอยากให้เขาชนะไป เพื่อว่ายังไงเขาก็แบบ อันดับของเขาอ่ะวิวอ่ะไล่ไม่ทันอยู่ละ แต่ถ้าโจนาธาน กินติ้ง เข้ามา สามารถทะลุเข้าไปอีกคะแนนก็จะใกล้เราขึ้นไปนะครับ ถ้าโจนาธานกินติ้งเข้าไปสี่คนสุดท้ายได้นะครับ คะแนนเขาก็จะ เกือบถึงวิวแต่ไม่ถึงวิวนะครับ ถ้าเขาได้ แบบ semi-final นะครับเขาคะแนนจะไล่วิวแบบ เบียดแค่หลักสิบหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็เป็นวิวที่นำกว่านำอยู่ แต่ถ้าเขาได้เข้าชิงขึ้นมา เขาจะแซงวิวขึ้นไปนะครับ เผลอๆ ถ้าเขาได้ เข้าชิงนะครับ คะแนนเขาจะแซงวิวนะครับ แล้วก็เป็นที่ 5 แทนวิวในอันดับโอลิมปิก แต่ถ้าได้แชมป์รายการนี้เขาจะขึ้นไปเป็นอันดับ 4 นะครับ ซึ่งก็จะแซงทั้งวิวทั้งโกไดขึ้นไปอันดับ 4 เป็นตัวเต็งโอลิมปิกไปเลยนะครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ส่วนตัวก็ไม่อยากให้เขาขึ้นไปนะ อยากให้เป็นตำแหน่งนั้นเป็นของวิวมากกว่านะครับผม แต่ยังไงซะวิวก็อย่างน้อยก็รักษามาตรฐานตัวเองคือรายการ All England ปีที่แล้ววิวได้ถึงรอบนี้แหละครับ รอบ 16 คนสุดท้าย ปีนี้ก็ได้ 16 คนสุดท้ายอีกก็อย่างน้อยก็รักษามาตรฐานตัวเองได้ยังไม่สามารถปลดล็อกขึ้นไปมากกว่านี้ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อายุยังน้อยยังมีโอกาสลุ้นต่ออายุเพียง 22 ปีเองหนุ่มวิวของเราก็ยังมีโอกาสเล่น All England อีกหลายปีนะครับ ก็ปีหน้าแก้มือใหม่เนาะ ส่วน รอบถัดไปนะครับ อย่างที่บอกคือโจนาธานกินติ้งจะเจอกับชิวชีซึ่งเป็นคนที่ฟอร์มมาร้อนแรงที่สุดก็ เชียร์ให้ต้องเชียร์ให้ ชิวฉีหยุดโจนาธานกินติ้งไว้เท่านี้อย่าให้ขึ้นไปอีกนะครับผม ส่วน คนที่อยู่อันดับ 7 ตอนนี้นะครับ ที่เป็นคะแนนเป็นรองวิวอยู่เหมือนกัน ก็คือ กินติ้งนะครับ กินติ้งจะเจอกับวิกเตอร์เอ็กซ์เซนซึ่ง มาแรงเหมือนซึ่งแบบพยายามคืนฟอร์มตัวเองอยู่ แล้วก็ กินติ้งก็ต้องบอกว่าวิกเตอร์เอ็กซ์เซนเหนือกว่าเนาะยังไงก็วิกเตอร์เอ็กซ์เซนก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้ว ก็ลุ้นประมาณนี้สำหรับชายเดี่ยวก็เราก็หมดนักกีฬาที่อยู่ในเส้นทางของ All England แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ส่วนที่ดราม่าและเสียดายมากที่สุดคือน้องหมิวพรปวีนะครับ น้องหมิวพรปวีเกมแรกแพ้ 21-17 นะครับ แพ้ อากาเนะยามามุชิมืออันดับ 4 ของโลก อดีตมือ 1 ของโลกนะ เกม 2 น้องหมิวเล่นได้ดีมาก ชนะไป 21-9 นะครับ เกม 3 คือน้องหมิว นำไป 17-15 แล้วโดนเขาปาดคืนเป็น 20-18 มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วไล่ขึ้นไปที่ 19 นะครับ ไล่ไปที่ 19 แต่ น้องหมิวไปตีออกลูกสุดท้ายนะครับทำให้ อากาเนะยามามุชิก็ ชนะไป 2-1 เกมนะครับ ซึ่งราคาที่ต้องจ่ายกับ 2-1 เกมที่แล้วก็แพ้แค่ 2 แต้มสุดท้าย ทำให้น้องหมิวพรปวีนะครับ ก็คะแนน อันดับโอลิมปิกอยู่ที่ 18 นะครับ ก็ยังเหลือ gap ให้ต้องไล่ตาม เมสุพนิดากับ โนซุมิ โอกุฮาระอยู่ถึงประมาณ 3,000 คะแนนนะครับใน การไล่นะครับ 3,000 กว่าคะแนนด้วยในการไล่ก็ยังมีรายการสวิสโอเพนนะครับกับรายการชิงแชมป์เอเชียที่ ยังมีโอกาสให้น้องหมิวได้แก้ตัว ถ้ารายการสวิสโอเพนได้แชมป์ขึ้นมา น้องหมิวก็ ถ้าได้แชมป์มันจะได้ประมาณ 7,700 นะถ้าจำไม่ผิด ก็อาจจะทำให้น้องหมิวไล่ขึ้นไปได้ตั๋วโอลิมปิกแทนน้องเมซ้ายนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหมิวทุกคนเพราะว่าวันนี้เสียดายจริงๆ คือ น้องหมิวมาดีมาก แต่ก็แพ้ความแน่นอน ในช่วงสุดท้ายแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหมิวสู้ต่อนะเพราะว่าจริงๆ ปีที่แล้วน้องหมิวฟอร์มค่อนข้างจะดีมากนะครับ มาบาดเจ็บช่วงปลายปีทำให้คะแนนไม่สามารถขึ้นไปต่อ แต่ว่าก็เริ่มขยับละรายการนี้ก็เข้ารอบก็ได้ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ 18 ของโอลิมปิกนะครับถ้าอยากไปโอลิมปิกต้องไล่ขึ้นไปสักประมาณอีก 3,000 คะแนนนะก็รอลุ้นน้องหมิว ในรายการสวิสโอเพ่นกับชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ส่งกำลังใจ แต่ขอให้คนที่2ได้ไปโอลิมปิกก็พอนะ ส่วนข่าวดีมาฟังข่าวดีคือพี่น้องเอี่ยมสะอาดครับ เบญญาภากับณัฐการเอี่ยมสะอาด เอาชนะคู่ ที่มาแรงที่สุดของจีนก็คือ ตาหนิงกับ หลิวครับชื่อหลิวแล้วกันคู่รถถังของจีนที่เป็นมืออันดับ3ของ โลกอยู่ตอนนี้นะครับผม เป็นมืออันดับ3ของโลกอยู่ตอนนี้คือเราชนะแบบ ชนะเรียกได้ว่าชนะแบบหักปากกาเซียนไปเลยนะชนะ2-0 เกมไปเลยนะครับ ก็ทำให้เขาแบบ เขาคะแนนไม่ลดหรอกเพราะว่าเขาเพิ่ง เดบิวต์ตอนปลายปีที่แล้วนี่เองคะแนนเขาไม่ลดแต่อาจจะเพียงแต่ว่าก็เป็นการขวาง เขาไม่ให้ไปต่อประมาณนี้นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องเอี่ยมสะอาดที่เข้า8คนสุดท้ายได้นะครับพรุ่งนี้ก็เป็น ยังเหลือศึกที่เจอกับญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นคู่เก่งของญี่ปุ่นนะครับ ก็รอลุ้นดูว่าจะเอาชนะได้อีกหรือเปล่านะครับผมคู่ญี่ปุ่นก็เป็น มืออันดับ5ของโลกนะครับผมก็ เราชนะมืออันดับ3มาได้อันดับ5ก็ต้องสู้ได้นะครับ ส่วน คู่ผสมอีกคู่หนึ่งเอ็มกับเฟรมก็ตกรอบไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร หญิงคู่เหลือนะครับ ตอนนี้เหลือหญิงคู่แล้วก็เหลือน้องครีมยังไม่แข่งนะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ก็สลับ All England วันรอบ 16 คนก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปอีกครั้งนะครับชายเดี่ยวตกไปละนะครับ หญิงเดี่ยวยังเหลือน้องครีมยังไม่แข่งนะครับ หญิงคู่กลายเป็นว่าเหลือ พี่น้องเอี่ยมสะอาดไป ยังได้ไปต่อในรอบ8ทีมนะครับชายคู่ยังอยู่ในเส้นทางยังไม่แข่งนะครับ ก็เจอกับคู่เก่งของ เดนมาร์กก็รอรุ้นดูนะครับ แล้วก็ และแน่นอนครับ คู่ผสมก็ตกรอบหมดละก็ประมาณนี้ครับก็รอก็ไม่เป็นไรครับยังเหลือรายการให้เชียร์แล้วก็ให้ลุ้นเพื่อได้ตั๋วโอลิมปิกแล้วก็ตำแหน่งโอลิมปิกดีๆในเส้นทางโอลิมปิกต่อไปนะครับเชียร์ไทยกันต่อนะครับ